สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ชื่อเรื่องว่าแตกต่างจากศาสนานะแตกต่างจากศาสนา เป็นเรื่องของนิโคเดมัสครับที่เขาเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านศาสนาที่เขาเชื่ออยู่ แล้วก็เขามาเจอพระเยซูว่าพระเยซูพูดคำหนึ่งว่าเขาจำเป็นจะต้องบังเกิดใหม่ เขาเกิดความสงสัยและถามพระเยซูนะครับ พระเยซูตอบเขาในยอห์นนะในบริบทนี้อยู่ในยอห์นบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พระเยซูตอบในข้อยี่สิบว่า ท่านเป็นอาจารย์ของอิสราเอลท่านยังไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้หรือหมายความว่าไงครับหมายความว่าเป็นพระอาจารย์หมายถึงว่าเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านพระเจ้ามากหรือทางด้านศาสนามากแต่ยังไม่ได้รับ ความรู้ถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มาสำแดงต่อเขาเพราะฉะนั้นความรู้ในพระวจนะจะไม่บังเกิดขึ้นถ้าเราไม่สนใจรับการสำแดงจากพระบิดาให้เรารับทราบในแต่ละเรื่องที่พระองค์ทรงโปรดปรารถนาและโดยเฉพาะเรื่องบังเกิดใหม่นี้นะครับ นิโคเดมัสเนี่ยเขาเป็นนักวิชาการชั้นสูงทางด้านความรู้ทางพระคัมภีร์นะครับแต่เขาไม่มีความเข้าใจในสิ่งที่พระเยซูตรัสที่บอกว่า ในข้อสามที่ตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ นิโคเดมัสเนี่ยเขางงในตรงนี้เขามีเขาเขามีความรู้เรื่องเรื่องพระเจ้ามากมีมีมีความรู้ทางด้านวิชาการพระคัมภีร์อย่างมากแต่เขาไม่มีประสบการณ์ส่วนตัวที่รู้จักพระเจ้า เขาเห็นพระเยซูมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะพระบุตร นิโคเดมัสจึงเข้ามาหาพระเยซูเพื่อใคร่อยากจะรู้หรือต้องการแสวงหาความเข้าใจเพิ่มเติมและพระเยซูก็บอกว่าความสัมพันธ์เช่นนี้ทุกคนสามารถมีได้คือเมื่อเขาบังเกิดใหม่แล้วเท่านั้น นิโคเดมัสจึงถามในข้อสี่ว่าแล้วแล้วคนชราอย่างข้าพเจ้าจะบังเกิดใหม่ได้หรือหรือจะกลับไปเข้าสู่ในครรภ์ของมารดาเป็นครั้งที่สองแล้วบังเกิดใหม่หรือ พระเยซูได้อธิบายเพิ่มเติมในข้อนี้บอกว่า ความสัมพันธ์อันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ฝ่ายวิญญาณนี้เราจำเป็นจะต้อง ให้จิตวิญญาณของเรานั้นได้รับการบังเกิดใหม่คือเชื่อและไว้วางใจพระเจ้าเท่านั้น พระเยซูตรัสว่า ผู้ที่ไม่บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณผู้นั้นจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ก็หาไม่ได้ผู้ที่บังเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนัง ผู้ที่เกิดจากวิญญาณพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณในข้อห้าถึงข้อหกในบทนี้ได้พูดถึงนะครับ สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้คริสเตียนแตกต่างจากคำว่าศาสนานะครับการที่ ชีวิตคริสเตียน โยงเข้าไปเป็นศาสนาเพราะว่าเป็นกฎบังคับว่าใครมีความเชื่ออย่างไรก็ก็ให้เป็นกำหนดเป็นเหมือนศาสนานะฮะนะครับทำนองนี้ สิ่งนี้ก็คือว่า ชีวิตคริสเตียนต่างจากศาสนาเพราะว่าเป็นเรื่องของการมีประสบการณ์บังเกิดใหม่ เราไม่ได้มีความแค่เขาเรียกว่ารู้จักพระเจ้าเท่านั้นหรือว่ารู้หนทางที่เราจะสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าหรือหนทางที่เราไปสู่สวรรค์ได้โดยผ่านทางความเชื่อแต่สิ่งที่สำคัญก็คือการบังเกิดใหม่เป็นขั้นตอนที่ทำให้เราได้รับการสำแดงทั้งสิ้นนั้น เมื่อเราบังเกิดใหม่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นสถิตอยู่ในเราเพื่อจะสำแดงความจริงเหล่านี้ และที่สำคัญที่ประสบการณ์ของเราก็คือเราสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้เลยเมื่อเราบังเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นชีวิตบังเกิดใหม่คือชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าให้กับเราไม่ใช่เป็นจุดที่เริ่มต้นเมื่อเราจากร่างกายนี้แต่เป็นการที่เราสามารถได้รับชีวิตดีๆเมื่อเราบังเกิดใหม่และพระพรนานาประการตามพระสัญญาพระเจ้าได้ขณะที่เรายังมีชีวิตนี้อยู่และมันจะเป็นอย่างนั้นเมื่อเราดำเนินด้วยความเชื่อที่เราบังเกิดใหม่ครับ เพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนจึงเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าได้กลับคืนดีกันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมารับกฎเกณฑ์ของศาสนาอีก ในฐานะที่เรามีเขาเรียกว่ามีสิทธิพิเศษและน่าตื่นเต้นแบบนี้ในขณะที่เราได้บังเกิดใหม่นั้น เราได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแม้มีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับเราจะเป็นผู้ที่นำพาเราผ่านพ้นหรือว่าดำเนินชีวิตที่เติบโตขึ้นเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นครับทั้งหมดนี้พระเยซูบอกว่าผ่านทางพระองค์เท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ชีวิตที่เขาเรียกว่าชีวิตที่ตื่นเต้นในท่านนั้นมาจาก การบังเกิดใหม่ในชีวิตของเรานะครับแม้แต่นิโคเดมัสเขาก็ยังอยากจะตื่นเต้นเหมือนเราเลยทำไมเราจะไม่อยากจะตื่นเต้นในการที่เราได้รับรู้ว่าชีวิตที่บังเกิดใหม่ได้กลับมามีฐานะการมีความสัมพันธ์คืนดีกับพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์และมีพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดที่คอยอธิษฐานให้กับเราและก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ที่นำพาเราให้ได้จำเริญขึ้นและผ่านพ้นในทุกๆเรื่องในสถานการณ์ในชีวิตของเราไปสู่ความบริบูรณ์ของพระเจ้าจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์เจ้านี่แหละครับแตกต่างจากศาสนาอย่างแน่นอนหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับให้มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสมอสวัสดีครับ